ในหัวข้อนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีของสีกันค่ะ ความจริงแล้วสีที่เราเห็นกันว่ามีอยู่หลากหลายนั้น มาจากการผสมสีเพียงไม่กี่สี ซึ่งสีที่นำมาผสมกันเหล่านั้นเรียกว่า primary colors หรือที่เรียกกันในภาษาไทยว่า สีหลัก สีระดับที่หนึ่ง หรือสีปฐมภูมิ โดย primary colors สามารถแบ่งได้คร่าวๆสองโหมด คือโหมดที่ผสมสีแล้วสีจะดำขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นการผสมสีน้ำ ซึ่งสีหลักในโหมดนี้จะมีสีแดงหรือ red สีเหลืองหรือ yellow และสีฟ้าหรือ blue เพราะฉะนั้นโหมดนี้เรียกว่า อาร์ วาย บี เป็นตัวย่อของสามสีนั่นเอง ต่อมาในโหมดที่สองจะเป็นโหมดของการผสมสีที่มาจากแสง ดังนั้นเวลาที่ผสมสีจะค่อยๆออกเป็นโทนขาวขึ้นเรื่อยๆ โดยตรงกลางจะเป็นสีขาว ซึ่งเป็นโหมดที่เกิดขึ้นในการแสดงผลหน้าจอที่เป็นแสง โดยสีในโหมดนี้คือสีแดงหรือ red สีเขียวหรือ green และสีฟ้าหรือ blue โหมดนี้จึงมีชื่อว่า อาร์ จี บี ทั้งนี้เราสามารถนำ primary colors ต่างๆ มาผสมกัน และจับคู่กันได้อีก สาม สีเรียกว่า secondary colors ในภาษาไทยเรียกว่า สีทุติยภูมิ หรือสีระดับสอง และนอกจากนี้ยังสามารถนำสี primary มาผสมกับสี secondary ได้อีก หก สี เรียกว่า tertiary colors ในภาษาไทยเรียกว่า สีตติยภูมิ หรือสีระดับ สาม และเมื่อนำสี สาม primary สาม secondary และ หก tertiary มารวมกันและเอามาพลอตเป็น สิบสอง สีอยู่ในวงล้อ จะเรียกว่า color wheel นั่นเอง ซึ่งนี่ก็คือสีที่จะใช้เป็น guideline สำหรับเลือกมาใช้งานใน Infographic ได้ค่ะ ในส่วนต่อมาที่เราจะเรียนรู้ก็คือ color variation หรือการทำให้สีมีความต่างออกไป โดยเราจะต้องเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเลือกสีก่อน ซึ่งมีอยู่ สาม คำได้แก่ Hue คือเนื้อสี เป็นการเลือกสีให้ต่างไปในวงล้อ ไม่ว่าจะเป็นวงล้อที่มี สิบสอง สี หรือวงล้อที่มีสีละเอียดยิ่งขึ้นก็ตาม Saturation คือความอิ่มตัวหรือความเข้มสี และ Luminance คือความสว่าง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น จะขอยกตัวอย่างการเลือกสีในเว็บไซต์ canva dot com ให้ท่านได้ชมกันค่ะ โดยเริ่มจากเลื่อนจุดวงกลมในวงล้อ เพื่อเลือกสีที่ต้องการก่อน สมมุติว่าเลือกสีฟ้า จากนั้นให้คลิกที่แถบสีฟ้า ระบบจะแสดงหน้าต่าง Edit Color ขึ้นมา ภายในจะประกอบด้วยแถบ Hue Saturation และ Luminance เมื่อเราทำการเลื่อนจุดบนแถบ Hue สังเกตว่าสีจะเปลี่ยนไปจากเดิมที่เลือกไว้ เพราะถือเป็นการเลือกสีใหม่นั่นเอง ต่อมาที่แถบ Saturation เมื่อเราลองเลื่อนจุดบนแถบ Saturation ไปทางขวาสุด จะเห็นว่าสีจะมีความเข้มและสว่างมาก หากสังเกตที่วงล้อสี จะเห็นว่าจุดวงกลมจะเคลื่อนที่ออกมาจากจุดศูนย์กลางวงล้อ ซึ่งเป็นวิธีนำเสนอ Saturation ของเว็บไซต์นี้ แต่ถ้าเลื่อนจุดไปทางซ้ายสุด สังเกตว่าจุดวงกลมจะวิ่งมาที่จุดศูนย์กลางวงล้อ และสีจะจางลงจนกลายเป็นสีเทา เพราะฉะนั้นจะเรียกส่วนนี้ว่า ความอิ่ม หรือความเข้มสีก็ได้ และต่อมาแถบสุดท้าย Luminance ถ้าเราเลื่อนจุดบนแถบ Luminance ไปทางขวา สีจะสว่างขึ้น และถ้าเลื่อนไปจนสุดจะกลายเป็นสีขาว แต่ในทางกลับกัน ถ้าเลื่อนจุดมาทางซ้าย ความสว่างจะลดลง และเมื่อเลื่อนไปจนสุด จะกลายเป็นสีดำ ซึ่งศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับความสว่างอีกสองคำที่ควรจะต้องทราบไว้ คือคำว่า brightness กับ lightness ซึ่งมีความหมายคล้ายๆ luminance ค่ะ ต่อมาเราจะเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสี ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามคำ คือ tint shade และ tone ถ้าให้เปรียบคำศัพท์สามคำนี้ ก็เหมือนกับการผสมสีน้ำ ที่เราทำการผสมสีใดเข้าไป ก็จะได้สีที่เปลี่ยนไปทันที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เราจะยกตัวอย่างให้ดูทีละคำค่ะ เริ่มจาก tint เป็นการนำสีมาผสมกับสีขาว เช่น ถ้านำสีแดงมาผสมกับสีขาว จะได้เป็นสีชมพู และสีจะอ่อนลงเรื่อยๆ ต่อมาคำว่า shade เป็นการนำสีมาผสมกับสีดำ เช่น ถ้านำสีแดงมาผสมกับสีดำ จะได้สีแดงเลือดหมู และสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายคำว่าโทน เป็นการนำสีมาผสมกับสีเทา เช่น ถ้านำสีหลักมาผสมกับสีเทา จะได้สีที่จางลงเรื่อยๆ สรุปง่ายๆก็คือ การปรับสี Hue Saturation และ Luminance เป็นการเปลี่ยนสีในเชิงของแสง ส่วนการปรับสี Tint Shade และโทน เป็นการทำให้สีเปลี่ยนไปโดยการผสมสี และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของทฤษฎีสีที่ท่านควรทราบ เพื่อช่วยในการเลือกใช้สีสำหรับออกแบบงาน Infographic ค่ะ